แล้วก็ด้านหลังนี่คือผู้ร่วมชะตากรรมกับเราเดี๋ยวเราไปล่องแก่งกัน เดี๋ยวพาทุกคนไปดำน้ำกันนะครับ ว่าน้ำที่เนี่ยมันใสขนาดไหน ผมจะลงละ ตรงนี้นะครับ จุดที่เราล่องแก่งมาเนี่ยร่มรื่นมาก นี่ทุกคนเห็นไหม นี่คือต้นเอ่อต้นอะไรต้นต้นอะไรนะปาล์มนี่โอ้โหร่มรื่นแล้วก็สวยมากต้นเบลเลอร์เลย น่ามาแคมปิ้งมากเลยตรงนี้ ที่นี่แตกต่างกับที่อื่นยังไงอะบางมันรู้สึก
แตกต่างข้อดีที่นี่เลยนะจุดขายก็เลยนะ
ครับ
น้ำใส
เออใสจริงนะ
น้ำใสแล้วก็เป็นน้ำที่ มาจากต้นต้นต้นน้ำอ่ะ
อ่าต้นน้ำ
แล้วก็ อ่ามันมีความเชี่ยวของน้ำที่เป็น ที่มัน smooth มันมันมีมีทั้งเชี่ยว มีทั้งแบบเอื่อยๆ
อ่า
มันมันทุกรสชาติ
คือครบรสอะนะ
รสครบรส
สวัสดีครับ สวัสดีจากจังหวัดระนองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอสุขสำราญนะครับ ทุกคน วันนี้ผมจะมาร่องแก่งนะฮะ ที่ล่องห่วงยางนะครับ คลองกำปวงนะครับ เรียกยากหน่อยพอดีลิ้นพันนะฮะ คลองกำปวงนี่ วันนี้มีบางคนหนึ่งบอกว่ามาแล้วไม่ควรพลาดที่จะมาล่องแก่งห่วงยางที่นี่นะครับ จริงๆนะครับที่เนี่ยผมได้มาอยู่ที่นี่ประมาณสองวันที่ผมรู้สึกได้อย่างหนึ่งเลยนะ ที่นี่คืออาหารราคาถูกมาก อาหารเช้าอย่างเช่น ข้าวเหนียวไก่ทอดเนี่ยไก่ทอดชิ้นละเจ็ดบาทอะทุกคนบ้านเราชิ้นละสิบห้าบาทแล้วแต่ที่นี่แบบ ชิ้นละยังเจ็ดบาทอยู่เลยอะอาหารการกินถูกมาก ไม่ว่าจะเป็นของหวานเนี่ยขนมใส่ไส้อันละสิบบาททุกคนปาท่องโก๋ตัวละบาทยังมีอีกอะแถวนี้ก็ถ้าใครมาอยู่แถวนี้นะ ผมว่า ดีมากเลย เพราะว่าราคาก็ถูกแล้วก็รู้สึก feel เนี่ยบรรยากาศเนี่ย เหมือนเชียงใหม่เลยครับ อากาศเหมือนอยู่ในหุบเขาอากาศเย็นสบาย โอ้น่าอยู่มากครับที่นี่ทุกคนเป็นบรรยากาศแรกนะครับ ที่เรามาถึง จุดล่องแก่ง บ้านกำปวงจังหวัดระนอง จุดขายของที่เนี่ยบางการล่องแก่งมันแตกต่างกว่าที่อื่นยังไงครับ
ตรงนี้เหรอ
ใช่
ตรงนี้ก็คือมันจะมีความหลากหลาย
อืม
ก็คือเป็นน้ำธรรมชาติใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มันมีแก่งเล็กแก่งใหญ่แล้วก็มี ความแรงของน้ำบางจุดก็น้ำชิวๆบางจุดก็มีแรงมีโค้งมันมีความตื่นเต้นมากกว่าที่อื่น
อืม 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 แต่ที่ผมเห็นเนี่ย น้ำใสมากเลยทุกคน
อ่าแล้วก็ไม่มีความใสของน้ำที่เป็นจุดใหญ่
โอ้โคตรใสแบบเหมือนแบบ
ใสแล้วก็เย็น
เหมือนสระน้ำเลย กินได้ไหมบาง
กินได้กินได้เพราะมันน้ำเป็นน้ำธรรมชาติน้ำมาจาก
จริงเหรอ อ๋อ
ป่า
อืม ดีมากน้ำใสมาก
ครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วก็จะหลงรัก
ได้เลย
ครั้งแรกที่จุ่มน้ำเนี่ยความรู้สึกจะมาเลย
ไม่ลองไม่รู้นะฮะโอเค
ครับ
ครั้งแรกเหมือนกัน ใครจะไปคิดว่าที่นี่อำเภอสุขสำราญว่าจะมีล่องแก่งอยู่ครั้งแรกเหมือนกันผมผ่านที่นี่มาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มีล่องแก่งแบบนี้แบบธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่วุ่นวายด้วย
เดี๋ยวดูนะมันเป็นโพรงหินตรงนี้โพรงหินโพรงหินจะน้ำจะใสจะสะอาด
อืม คือที่เนี่ยรู้สึกว่าน้ำมันจะใสมาก รู้สึกว่าน้ำมันจะนิ่งด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะดูแบบ เออค่อนข้างยังธรรมชาติอยู่ ข้างบนมีเขื่อนไหมบาง
ข้างบนไม่มีแต่เป็นฝายเล็ก
เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำนะว่าที่ผมบอกว่ามันใสเนี่ยมันใสจริงหรือเปล่า
ๆนี่
นี่ทุกคนดูนะ ความใสของน้ำ โอ้โห โคตรใส ใสมาก ใสเวอร์อะ เอ๊ะเห็นปลาเลย โอ้ใสมาก ใสจนเห็นปลาด้านล่างอะ ก่อนร่องแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาเติมกาแฟก่อน เดี๋ยวบางทำกาแฟดริปให้กินนะฮะ นี่มือชงอยู่ด้านหลัง บางกำลังจะชงกาแฟดริปให้เรากิน กลัวเราไม่ดีดพอเดี๋ยวต้องเติมหน่อยให้ดีด <laughs> นี่ฮะทุกคนบางก็เทกาแฟดริปให้เราเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาชิมกัน เพิ่มพลังดีดในการ
อ่า
เล่นห่วงยาง
เพื่อให้มันเร้าใจมากขึ้นก็คือใช้กาแฟกระตุ้นหน่อย
อืมกลิ่นหอม กลิ่นหอมเลย อืม อืมเข้มเข้มปึ๊ดเลย
หืมเข้มเหรอเข้มว่าเค็ม
เข้ม
อืม
เข้มเข้ม โอ้โหกิน
ไม่จะกินทุกวันไม่เข้มหรอก
ใช่ ผมผมก็หยุด
แต่ผมนานๆที
อ๋อเหรอไม่ใช่
ผมผมไม่ค่อยได้กินหลัง
ผมนานๆที
อืมกินเลย
ๆผม ผมหยุดกาแฟไปสักพักปกติผมจะใส่น้ำผึ้ง
ใช่ใช่กาแฟไม่ทำร้ายใครอยู่แล้วกินเถอะ
อืมเต็มที่นะ
นี่เดี๋ยวทุกคนผมจะพามาให้ดูนี่นะ ห่วงยางที่เราจะล่องนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่เคยมาจะมาล่องห่วงยางแบบนี้นะ นี่ บางกำลัง service เลย นี่ฮะ มันจะเป็นเหมือนกระป๋องสีนะฮะทุกคน แล้วก็เอามาเชือกผูกแล้วเราบางเรานั่งตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเราก็จะนั่งบนนี้ไปเลยทุกคนเนี่ย เออ ก็เจ๋งเหมือนกันนะ ปกติเคยล่องห่วงยางแถวนครนายกก็จะเป็นแค่ห่วงยางเปล่าๆ แต่อันนี้จะมีเหมือนแผ่นฝาสีเนี่ย เอามาตั้งด้วย ถึงเวลาที่เราต้องไปใส่เสื้อชูชีพแล้วนะฮะ
อย่ามาที่ตะเกียกตะกายครับ
ก็ทุกคนครับก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยก็ต้องมาฟัง staff ก่อนนะครับในการบอกเรื่องความปลอดภัย
ปล่อยไหลเลยลูกห่วงยางก็ปล่อยเลยลอยให้ลอยตัวมาเลย แต่ถ้าไม่มีชูชีพ เราก็ต้องห่วงยางของ staff นี่เขาจะ
แล้วก็เรื่องการล่องห่วงยางว่า
ที่ staff ไม่ใส่ชูชีพเพราะว่าการเข้าถึงลูกค้าเนี่ย
เราล่องยังไงให้ปลอดภัยสำคัญนะครับ เรื่องนี้สำหรับ
มันจะลำบากมันจะติดนะ
การล่องแก่นเนี่ยเพราะว่า
เขาจะมีห่วงยาง
ถ้าเราไม่มีเทคนิคหรือเราไม่มีความรู้เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายมากเพราะว่าบางจุดเนี่ย
เป็นหลัก เขาจะว่ายน้ำเข้าหาลูกค้าตอนถึงได้เร็วขึ้น
น้ำค่อนข้างจะแรง
ก็เลย
ก็
ไม่ได้
ต้องมาฟังก่อนนะครับ
ใส่ชูชีพ
ทุกคนสำหรับใครที่จะมาล่องอยากแนะนำให้ฟังรายละเอียดให้ดีๆนะครับเพราะว่า
และก็จะมีท่าของ staff เนี่ย เขาจะมีท่า ของเขาเองนะครับก็คือ
มันเป็นเทคนิคได้สำหรับว่าเราตกห่วงยางหรือว่าเราโดนกิ่งไม้เราต้องทำยังไง
เขาจะ เอาตัวอยู่ในห่วง นะครับ ตรงนี้ไม่อยากลูกไม่อยากให้แนะนำดูน้องๆนะไม่อยาก
โอเค โอโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางกับรถคอกแล้วนะฮะ โอ้ขนคนเต็มเลย บรรยากาศที่เราจะไปร่องแก่นกันแล้วก็นี่คือผู้ร่วมชะตากรรมของเราในวันนี้ ถึงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปร่องห่วงยางกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่จะล่องห่วงยางแล้วไปเอาห่วงยางแล้วก็ไปลอง test ก่อนว่าตัวผมเนี่ยต้องใช้ห่วงยางขนาดไหนกันนะ นี่ทุกคน อันนี้เรียกว่าห่วงยางแบบ วี ไอ พี จะมีถาดตรงนี้นะ เพราะผมต้องใช้นี้เพราะว่าผมต้องถือกล้องอินสตาไปด้วย เพราะว่ามันจะสะดวกกว่าเพราะมีถังรับจะไม่บุ๋มลงไปในห่วงยาง ก็อยากจะบอกว่าก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ทุกคนที่ว่ามาล่องห่วงยางที่นี่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้เลยว่าอำเภอสุขสำราญเนี่ยมีล่องแก่นล่องห่วงยางแบบนี้อยู่ด้วยนะครั้งแรกจริงๆโอเคเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันนะทุกคน โอเค ทุกคน let's go เราเตรียมลง ล่องห่วงยางแล้วครับ พลุพลุงพลังมากเลยเรา ฮึบ ไปแล้ว อันนี้คุณคุณไปเร็วเลย มาทางนี้ นี่นะฮะคนนี่คือคณะเราเรามากันสองคน เรามาจอยทริปกับที่พี่ที่เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้คือเรามาจอยทริปนะครับ
โอ้
จริงๆที่นี่เมื่อกี้ผมได้ยินราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะ
ดู ไม่เอาไม่ไปกิน
บางราคาล่องห่วงยางเท่าไหร่นะฮะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ยโคตรถูกทุกคน ราคาล่องห่วงยางที่ทุกคนเห็นเนี่ยมีรถมารับส่ง แล้วก็มีสตาฟคอยดูแลความปลอดภัย
ความสุขความสนุกที่ราคาถูกมาก
เออสองร้อยห้าสิบบาทเองเป็นไปได้ไงอ่ะ โอ้เหลือเชื่อ
ฝรั่งตกใจเรานะ
ฝรั่งตกใจผมยังตกใจเลยคนไทย มีรถรับส่งแล้วก็มีสตาฟสตาฟคอยดูแลทุกคนให้มันเสียวหน่อยสร้างบรรยากาศโอ้ โหเสียวจังเลย โอ้เสียวจังเลยโอ้ยตอนมันตื่นเต้นนะ
มือกล้องมือกล้อง
เรื่องเราสร้างภาพ น้อง โอ้ตื่นเต้นจังเลยโอ้ย ไอ้มีสีสัน
เด็กระนองทำอะไรอ่ะ เด็กระนองทำอะไร
เด็กน้องบอกว่าคลองอยู่หน้าบ้านเนี่ยไม่เคยมาเลย ตรงนี้นะครับ จุดที่เราล่องแก่นมาเนี่ยร่มรื่นมาก นี่ทุกคนเห็นไหม นี่คือต้น เอ่อต้นอะไรต้นต้นอะไรนะปาล์มนี่โอ้โหร่มรื่นแล้วก็สวยมากต้นเบลเลอร์เลย น่ามาแคมปิ้งมากเลยตรงนี้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมไหมนะโอ้กิ่งไม้กล้องก็โอ้โห ใช่ไหมน้องน้องมาจากไหนครับ
สุดยอดค่ะ
น้องมาจากไหน
ตัวเมืองระนองเลยค่ะ
โอ้น้องมาจากระนองเลยนะ น้องบอกว่ามีเจียวกว่านี้อีกไหมเนี่ย น้องยังจะหลับเลย
ขอขอทีเด็ด
เออ
ได้แล้วทุกคนเราปิดตรงนี้แล้วค่ะ
ใจเย็น
เราอยู่ตรงนี้จ้า
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลย
ไม่รู้หนัก
บังมาจากที่อังมาจากไหนครับ
มา ในใน
ฮะ
ในเมืองครับผม
อ๋อจากระนองเหมือนกัน
ใช่ครับผม
โอ้
<laughs>
ดีใจมากได้เจอได้หลายคน
ครับ พี่มาบางมานานยังอะ
ผมมาผมมาได้สองวันแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปไปงานแต่งที่พัทลุงต่อ
อ๋อ
พัทลุงมันใกล้ไปผมก็เลย ขับมอเตอร์ไซค์มาให้มันอ้อมขึ้นไปอีก
อ๋อ
มาระนองอำเภอ หาดสำราญก่อนแล้วเดี๋ยวไปไปพัทลุงอำเภอกงหลาอีก
อ๋อ ครับ
พี่ขนุน
มาอีกคนบาง
คนเดียวครับผมมาคนเดียวอ๋อแต่ว่าพอดีว่าที่ที่ฟังบางเขาอยู่นี่มาออกทวารที่นี่ผมก็เลยเออมา
มาคนเดียว อ๋อ
เอาพี่หนูจอด
ก็มาเที่ยวนะ
สองสามวัน
ทำไมอ่ะไปส
บอกแต่ว่าสามวันด้วย
ิ
ครับ เป็นไงบ้างพี่บาง
ฮะ
เป็นไงบ้างมาเที่ยวระนอง
ก็โอเคนะผมว่าระนองมันเมื่อก่อนผมผ่านบ่อยใช่ไหมแต่ผมไม่เคยที่แบบว่าจะแบบมาคุกคีอย่างเงี้ย
ครับ
คืออากาศเหมือนเชียงใหม่เลยเย็นสบาย
เขาให้จอดตรงนี้เหรอ
จับไว้ก่อน
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนไม่จับด้วย
จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน
เดี๋ยวพาทุกคนไปดำน้ำกันนะครับว่าน้ำที่เนี่ยมันใสขนาดไหน กล้องอินสตาผมเนี่ยสามารถลงได้ถึงสิบห้าเมตรเลยทุกคน ผมจะลงละพี่มีอะไรในตัวปะ ใสมากทุกคนน้ำที่นี่
โอเค
อะไร
ลันเลยลันเลยลันเลย
ปุ๊บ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 โอ้โหมั่วได้ใจจริงไปกันต่อ ไม่ได้เล่นล่องแก่นมานานก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยขนาดว่าแบบไม่ได้เพื่อนๆมาหลายๆคนนะมาจอยกับคนอื่นก็ยังมันเลย รู้สึกยังไงบ้างครับล่องแก่นครั้งแรก
สนุกมาก
สนุกมาก
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้โหตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สามสองครับ
โอ้โหครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้
ไม่มีเวลาทำงานอย่างเดียว
โอ้โอ้นี่ฮะครั้งแรกในชีวิตประทับใจแน่นอนกลับไปต้องพาภรรยาและลูกๆไปล่องแก่นแล้วก็แล้วครับที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องนี่ก็ได้นะขอให้ได้ออกเดินทาง ไปใช้ชีวิตนะครับทุกคนไปหาอะไรประจนภัยใหม่ๆ เฮ้ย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 ชนแล้วชนแล้ว โอ้ย ลึกหนีบเลย นี่ทุกคนดูกิ่งไม้ขอนไม้ เฮ้ยเข้าป่าเข้าป่า เฮ้ยเข้าป่าทีไปเฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าที่อำเภอสุขสำราญจะมี ร่องแก่นที่แบบเออสวยมากแล้วก็เป็นธรรมชาติดูแบบ สะอาดตามากทุกคนแล้วดูน้ำนี่ใสมากนะ ที่นี่แตกต่างกับที่อื่นยังไงอะบางมันรู้สึกว่า
แตกต่างข้อดีที่นี่เลยนะจุดขายก็เลยนะ
ครับ
น้ำใส
เออใสจริงนะ
ใสแล้วก็เป็นน้ำที่มาจากต้นต้นต้นน้ำอ่ะ
อ่าต้นน้ำ
แล้วก็ อ่ามันมีความเชี่ยวของน้ำที่เป็น ที่มัน smooth มันมันมีมีทั้งเชี่ยว มีทั้งแบบเอื่อยๆ
อ่า
มันมันทุกทุกรสชาติ
คือครบรถอะนะได้ทั้งเร็วทั้งช้า
รสครบรส ใช่ทั้งช้าแล้วก็
อืม
พอแข็งมันก็ไม่แข็งมันถึก มันไม่อันตรายจนเกินไป
อืมผมว่าชิลๆเด็กๆก็ยังมาได้เลย
ครับ ใช่ เด็กๆมาได้ไปสามขวบพาลง ได้
ผมว่าอีกเรื่องนึงที่สำคัญนะแล้วก็เนี่ยอย่างทีมงานที่พามานะ อย่างที่บางพามเนี่ยราคาถูกมากรวมทั้งรถรถจากที่เราลงเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมีน้ำมีผลไม้อะไรรับรับรับรองอีก
อ้าวอ๋อมีอีกเหรอ
มีอีกที
ราคานะเชื่อไหมทุกคนเพียงแค่สองร้อยห้าสิบบาทเอง
ครับ
เป็นไปได้ยังไง
แต่ว่าถ้ามาไม่ถึงห้าคนนี่เราคิดสามร้อยห้า
อ๋อ บางอยากฝากหน่อยสิว่าที่เนี่ยชื่ออะไรแล้วก็ติดต่อยังไงได้บ้างเพจชื่ออะไร
พอ ตรงนี้ตรงนี้เอ่อติดตามที่เพจล่องห่วงยางคลองกำพวนครับ
อืม
อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง
อืม
ก็จะมีให้เล่นได้ ประมาณห้าเดือนนะพฤษภาถึงตุลา
อืม
ครับเพราะว่าต้องอยู่กับฝนนะ
ครับ แล้วแล้วรอบล่ะบางวันหนึ่งเนี่ยเราจะมีกี่รอบในการล่องห่วงยาง
วันหนึ่งก็จะมี ปกติก็สองรอบนะครับรอบสิบโมงกับรอบบ่ายสอง
อ๋อ อ๋อ
แต่บางวันถ้าลูกค้าเยอะหรือว่ามีจองหรือว่ามี
ไปลงที่ต้นไม้
ใครอะไรเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มรอบ
ครับ อืมครับก็ลองติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งลิงก์ไว้
หนึ่งรอบ ใช่
ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะลองมาล่องห่วงยางที่นี่นะครับ
อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวข้างหน้าเราเดินนิดนึง
บ้านกำปวง อ๋อนี่บางเอานี่มาให้
ไม่กันกันอันตรายข้างข้างหน้านี่มันมี
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋งมาก อ๋อ
มีที่โหดหลายอัน
อ๋อ
นี่อย่างนั้นก็ช่วยได้เยอะ
นี่ทุกคนบางทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องซื้อเลย ขวดลอยถ้ากล้องหลุดไปนี่ก็ลอยไปกับขวดนี้เลย ใครเจอก็จะได้แบบไม่ต้องงมไง คือเห็นไอ้ขวดนี้เขียวๆก็ใครเจอก็เอาไปได้เลยนะถ้ามันหลุดหายไปเนี่ยก็ไอ้ขวดเนี้ยเขียวๆฝาเขียวๆเนี่ย มีกล้องพร้อมกับตั้ง <laughs> Let's go เดินกันต่อแบกห่วงยางที่นี่อะไรมัสยิดเหรอเฮ้ยซ้ายมือ ใช่ปะ ไม่น่าจะใช่บ้านคนน่ะ
ติดต่อห้องพัก
โอ้นี่ทุกคน เออผมเพิ่งเห็นว่ามีรีสอร์ทอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็นห้องพัก คืออะไร ดูหน่อยขอเข้าไปเที่ยวหน่อย อ๋อ ผมคิดว่าเป็นมัสยิดตอนแรก ห้องพักที่นี่จะชื่อเดอะกรีนห้องพักนะครับสำหรับใครที่มาพักอยากพักริมเนี่ยก็ลองมาแวะได้ น่าจะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะครับที่นี่ ทำสไตล์แบบ เออไม่ดิสโกเซเลยแก่นจากที่เราลงรถยนต์มาเนี่ยครับ ถึงปลายทางเนี่ยมันระยะทางกี่โลครับ
อ่าประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลครับผม
สามจุดเจ็ด กิโลนะครับ ก็ไม่ไกลแล้วก็ไม่ใกล้มาก ใช้เวลาในการล่องกี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ
อยู่มันมันอยู่ที่ระดับน้ำเลยครับถ้าหากว่าน้ำเยอะก็เร็วสุดก็ประมาณ
อ๋อ
สี่สิบ นาที แต่ถ้าน้ำน้อยหน่อยก็จะช้าหน่อยประมาณชั่วโมงกว่า
อ๋อ อ๋อ โอเค
มันอยู่ที่น้ำด้วยครับ
อืม โอเคครับผม
น้ำเข้าหมดแล้ว
ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเราก็ต้องไปลงน้ำกันต่อ และดูฮะ
น้ำเข้า
โทรศัพท์น้อง iPhone เรียบร้อยไปแล้ว กันน้ำออกเรียบร้อย
สิบเจ็ด Pro Max ก็บอก
เมื่อกี้นะครับ สตาร์บอกว่าข้างหน้าจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ในการล่องแก่งห่วงยาง ไป เดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์กันเลยใกล้ถึงแล้ว น้องหมุนเป็นในนี่ลูกข่างเลย ไป let's go เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย น้องระวังน้อง น้องระวังร่วง โอ้โอ้ยโอ้โอ้เกือบแล้วโอ้ย ล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้วทีมงาน หมวกหมวกหมวกเออล่วงไปแล้ว ขึ้นมานี่คือไม่ได้ตกใจใช่ไหมแว่นหาย
ตกใจแว่นอย่างเดียวหา
แว่นอย่างเดียวแว่นอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ห่วงชีวิตเลยห่วงแว่น
ผมคิดว่าตกขึ้นมารีบหายเลยคิดว่าหาอะไรหาแว่น แต่เมื่อกี้หมวกก็ยังยังผมยังหาได้อยู่นะครับพอดีมันลอยมาพอดี ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ล่องแก่นคลองกำปวนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้บังฮาดี้นะครับ มาฝากสถานที่เที่ยวล่องแก่นที่นี่นะครับ จะฝากบังหน่อย
ครับ ก็ขอฝากล่องห่วงยางคลองกำพวนนะครับแล้วก็อยู่ในจังหวัดระนองนะครับในอำเภอสุขสำราญนะครับ ให้ทุกคนมาลองนะครับ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้นะครับติดตามได้ที่ทาง Facebook ก็ล่องห่วงยางคลองกำพวนนะครับ หรือจะเป็น TikTok ก็ล่องห่วงยางเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าจะโทร contact โดยตรงกับที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก สอง แปด ศูนย์ หก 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 เจ็ด นะครับบังฮาดี้ครับ
ได้ครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากมาล่องห่วงยางที่นี่ก็ติดต่อบังได้เลยครับบังฮาดี้นะครับ รับรองที่เนี่ยฮาลาลแน่นอนครับสำหรับมุสลิมเรานะ
ครับ
อยากจะแนะนำมากเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปอย่างเช่นผมเคยมาอำเภอสุขสำราญเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับ ว่ามีที่ล่องแก่นแบบนี้ดีๆอยู่แบบธรรมชาติแบบที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่แบบลำธารใหญ่แล้วก็น้ำใสมาก ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆโซนมาระนองจะไปภูเก็ตเอ่อจากภูเก็ตจะมาระนองทางนี้ก็มาเที่ยวกันครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ชมคลิปนี้จนจบ แล้วเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ก็ทุกคนครับก่อนที่ผมจะกลับนะครับ ก็เป็นเกียรติมากผมกินข้าวกับทีมงานล่องห่วงยางคลองกำปวนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ